สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม Sir Uric เช่นเคยนะฮะ วันนี้แล้วก็มาทำภารกิจที่เราค้างคาไว้ให้เสร็จสิ้นนะครับ กับ Marooned เช่นเคยนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือการซื้อฮอกอาย เพื่อให้ภารกิจของเราผ่านพ้นไปได้นะครับ เป็นภารกิจที่ต้องใช้เงินเนาะ นี่นะครับ เก็บแครอทมาตั้งนานกว่าจะได้ สองพันแปดร้อย นะครับ ถ้าเอาจริงก็เก็บประมาณวันละ สามร้อย ได้นะ แบบเก็บทั้งวันเลยนะ ทำ quest ไปเรื่อยนะครับ เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปลุยกับภารกิจที่ค้างคากับ Palau กันเลยนะครับ
นะครับวันนี้ผมต้องนอนให้ร่างกายผมฟื้นฟูเต็มทุกอย่างนี่เอามาเลย ดูสีแดงนี้นะครับอ่ะทีนี้เราก็นี่คือที่ที่เราต้องมานะ นี่มุมขวาบนสุดของแมปนะครับ ที่ที่เราต้องมาเก็บลูกเต๋าพร้อมกับอัญมณีสีแดงนะฮะ นี่มาที่เสาเลย จัดไป ปึ๊บใส่เข้าไปนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะ ให้เราเก็บได้เนี่ยเก็บอย่างนี้ก็ต้องสู้กันหน่อยนะครับดูดูดู เรียบร้อยนะฮะต้องมีพลังงานเต็มเปี่ยมนะครับถึงจะสามารถเก็บได้นะฮะนี่เขาเรียบร้อยแล้วอัญมณีก็อยู่ที่เสานี้ตลอดไปนะฮะนี่ได้มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูที่อื่นกันต่อ
อันแรกเราได้ไปแล้วนะครับ เรามาต่อที่สองนะฮะ ผมจะไม่ อธิบายอะไรมากมายนะครับ ผมจะขึ้นแมปให้ด้วยนะฮะ จะได้รู้ว่าตรงไหนทำภารกิจอะไรนะครับ สีไหนเริ่มก่อน ให้เรียงตามนี้เลยนะ เนี่ย ผมใช้ฮอกอาย ถ้าผมไม่มีฮอกอายตรงนี้ ผมก็ไม่สามารถที่จะผ่านด่านนี้ไปได้เลยนะ ได้น้ำเต้านี้ไปได้เลยนะครับ เราจำไม่ได้ว่ามีอยู่เจ็ดชิ้นนะ เนี่ยผมได้มาแล้วนะครับ นี่มันก็จะรวบรวมทั้งอัญมณีแล้วก็น้ำเต้าติดตัวไปด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าให้มันสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ใช้เวลานานอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ แพพังนี่ก็ยาวเลย เราต้องมีแพ มีอุปกรณ์ทำแพ มีอาหาร แต่เรื่องอาหารไม่ค่อยซีเรียสว่าที่เกาะเนี้ย แบบนี้มันค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ทั้งอาหารทั้งอะไรนะฮะ อากาศก็ไม่เป็นอันตรายนะครับกับเรามาก ค่อนข้างที่เป็นมิตรเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมพร้อมแล้ว ผมก็จะไป อันที่สาม อ่า นี่มีเกาะให้ดูนะครับ ผมจะทำเกาะให้ดูอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ว่าจุดนี้อยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ ทำตามนี้ไปนี่ รับรองผ่านแน่นอนนะครับ ของผมอาจจะช้านะ เพราะว่า ห่างเหินไปนานนะครับ แต่มีเวลาก็จะทำให้นะฮะ ผมจอดแพไว้ไกลไปหน่อยนะครับ เดินทางไปวันนี้ก็น่าจะไกลอยู่นะฮะ หวังว่าคงไม่เจอปลาเจอปูเจอ อะไรกลางทางให้ต้อง ทำภารกิจเนาะ มาถึงแล้วนะฮะ ไกลอยู่เหมือนกันเนาะ เดินทางมาก็เกือบจะมืดแล้วล่ะ มาเจออันนี้นี่ อันนี้เป็นวงแหวนนะครับ แล้วก็ ใส่ของตามนี้เลยนะครับ ผมจะเรียงตามสีไปนะ นี่ตรงนี้เนาะ เกาะใกล้ๆนี้นะครับ เรามีในกระเป๋าอยู่แล้ว เราก็จับยัดไปเลย การเก็บน้ำเต้าอันนี้ก็คือการใช้หินปลาสี่ครั้งนะครับ ในตัวเรามันอยู่สามใช่ไหม เราก็ปาไปเราก็ไปเก็บมาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ เล็งดีๆเนาะ อ่า ให้มันตรงๆนะครับ ให้มันเหมือนเรานี่ได้แล้ว แต่หินมันจะแตกเลยไง เราก็เลยต้องเก็บมาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ ดูใกล้ๆข้างบนมีอันหนึ่งใช่ไหม ปาสี่ครั้ง อืม เรียบร้อย พอดีมีตรงนี้อันหนึ่งพอดีเลยนะครับ มันจะมีอยู่ให้เราอยู่แล้วนะครับ เล็งดีๆนะฮะ เรียบร้อย ได้มาแล้วนะครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าเราเคยปานกปลากบปลาเขียดมันคง <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ อ่า ได้มาแล้ว เราก็จะไปภารกิจต่อไปกันเลย เพื่อการไม่เสียเวลานะฮะ ถ้าเราไม่มืดไม่ค่ำจริงเราก็จะไม่นอนนะครับ จะไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยกเว้นจะหิวจะง่วงนะฮะ ถึงจะเริ่มที่จะนอน นี่เนาะ ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ เห็นปุ๊บผมมาตอบทันทีแหละ แต่จริงๆด่านนี้ก็ถ้าเข้าใจก็ยังไม่ยากนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงๆ เดินทางมาก็ จะมืดละ คงไปมืดที่เกาะนี่แหละนะครับ แบบต่อไปเนี่ย กว่าจะมาถึงก็มืดสนิทเลยนะครับ แทบมองทางไม่เห็นเลยนะ เอาเป็นว่าคืนนี้เราก็จะพักก่อน เพราะว่าการทำ quest เนี่ยบางทีก็จะต้อง ต้องใช้แสงสว่างหน่อยนะครับ เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยได้เห็นเนาะ ผมก็จะนอนที่นี่แหละ ถึงจะไม่เหนื่อยมากแต่ก็รู้สึกว่าหิวนิดหน่อยนะครับ ก็จะหากินหน่อย อ้าว ฝน ฝนตกซะงั้น โอ้โห ชีวิต แต่ไม่เป็นไร นอนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ โอเค กินอิ่มนอนหลับ เช้าแล้วนะฮะ เหลือเวลานิดหน่อยก็จะเช้าแล้ว นี่ก็ เพิ่มสารอาหารแล้วก็เตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะฮะ สำหรับภารกิจของ น้ำเต้าตัวนี้นะฮะ ก็คือการใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟในการเผา เขาเรียกว่าต้องเผานะฮะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ที่ทำแคมป์ไฟไปด้วยนะครับ มันจะได้ ไม่ยุ่งยากนะฮะ มันจะได้ไม่เสียเวลา ต้องดูว่าวันนั้นฝนตกหรือเปล่าด้วยนะ ทำแคมป์ไฟไปเลยนะฮะ พวกหญ้า ที่จุดไฟ แล้วก็พวกฟืนต่างๆนะครับ จะทำให้เราไม่วุ่นวาย จะได้ ง่ายๆไปเลยนะครับ เรียบร้อย แต่ฝนดันมาตกซะงั้นนะฮะ เป็นอะไรที่ อืม เหมือนโดนแกล้งอะ บอกกันเลยนะครับว่าตัวนี้ใช้ คบเพลิงไม่ได้นะครับ ใช้ ไม้ที่ติดไฟมานี้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้แคมป์ไฟอย่างเดียวถึงจะ ถึงใจนะครับ ตัวนี้มันไม่แรงพอ เดี๋ยวผมรอให้ฝนหยุดตกก่อนละกัน แล้วก็จะมาเผาน้องกันเลยนะครับ พร้อมแล้วนะฮะ อุปกรณ์พร้อม บรรยากาศดี อากาศโปร่งใสนะฮะ พร้อมที่จะเผาเนี่ย ก่อไฟข้างล่างเลย เผาเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ โอ้โห เรียบร้อยง่ายๆนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้ ได้มาเรียบร้อย สีเขียว แล้วก็จะไปที่ต่อไปกันเลยนะฮะ แต่ยังไงแล้วก็ได้ใช้ไฟแล้วเนาะ ขอใช้หน่อย เสียดายฟืนนะฮะ อุปกรณ์หายากนะครับ ย่างอะไรไว้กินหน่อย เวลาเดินทางก็จะได้มีอะไรติดไม้ติดมือไปกินด้วยนะครับ เรียบร้อยให้ดูแมปกันหน่อยละกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ นี่นะครับ นี่คือจุดจัดสีเหลืองนะ โอเค ไปต่อกัน รอบนี้อาจจะไปไกลหน่อยนะครับ โน้นฝั่งโน้นเลยนะฮะ โน้น ตรงช่วงมากลางๆเกาะนะฮะ ไปดูกัน เดินทางไกลอาจจะมืดระหว่างทางเนาะ อืม มืดจริง กว่าจะมาถึงก็เหลือเวลานิดหน่อย ดูในแมปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอมาจริงไกลมากนะฮะ โอเค เราไปหาที่พักกัน แล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปต่อกันใหม่นะครับ วันนี้เราพักกันก่อน เราก็จะจอดเรือไว้ฝั่งที่เราจะเดินทางไปต่อเนาะ โอ้ย เจออะไรวะเนี่ย ไอ้เค โอ้โห มืดไม่เห็นเลย โอ้โห มืดไม่เห็นเลย นี่ ต้องเจอนักธนูมืออาชีพนะฮะ ไกลทองยังอายผมเลยจะบอกให้ อยู่ไหนวะ นึกว่าโดนละ เรียบร้อยนะครับ มุดดินหนีไปแล้ว อ่ะ ก็เจออุปสรรคนี้หน่อยนะครับ เราไม่ทำ quest ด้วย ก็ฆ่าๆไปไล่ๆไปนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือเป้าหมายต่อไปของเราเนาะ เราก็จะนอนกันตรงนี้แหละ คืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุยเด็ดน้ำเต้ากันต่อนะครับ คืนนี้นอนพักผ่อนก่อนแล้วกัน เช้าแล้วสำหรับน้ำเต้าลูกนี้ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ต้องรอวันที่ฝนตกแค่นั้นเอง และวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกด้วย เป็นวันที่โชคดีหลังจากโชคร้ายมานะฮะ ฝนตกแล้วก็ใส่อัญมณีเข้าไปแล้วก็สามารถเก็บได้เลยง่ายๆนะฮะ อันนี้ค่อนข้างง่ายเนาะ แต่ต้องอาศัยโชคนิดหนึ่งว่าวันนั้นเราจะเจอฝนตกหรือเปล่านะฮะ ตรงนี้นะ อันนี้ได้มาง่ายๆ แล้วต่อไปก็เดินทางกันต่อ ผมก็พยายามดู อ่า สุขภาพร่างกายเราว่าเราร่างกายเราขาดอะไรนะครับ บางทีผมขาดผักก็เติมผักนิดนึง เลือดจะได้ไม่ลดนะครับ เวลาตื่นนอนขึ้นมา ไปต่อกันเลย จะได้เคลียร์ภารกิจของเรากันนะครับ ตรงนี้มาถึงแล้ว ค่อนข้างไกลแต่เรามีเวลาอยู่นะฮะ มาถึงก็เกือบมืด เหลือไม่ถึงนาทีนะครับ ก็จะมืด แต่เราก็ยังไปไหนไกลไม่ได้หรอก เราคงต้องพักที่แคมป์ที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยว่ากันใหม่นะฮะ ตรงนี้นะ คือที่ที่เราจะมาเด็ดนะครับ สำหรับ น้ำเต้าลูกนี้ค่อนข้างที่จะ ยากแล้วก็ อาศัยเวลานิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ตรงส่วนกลางนะครับ อาศัยเวลานิดหนึ่งนะครับ พอเรา เริ่มทำแล้วนี่ มันจะมีเขาเรียกว่า Shadow of น้ำเต้านะฮะ เงาของมันนี่ มันจะกระจายทั่วเกาะเลย เราต้องหาให้เจอ แล้วก็เก็บมาให้หมด มันจะมีอยู่หกชิ้น แล้วก็ค่อยมาที่ตรงนี้แหละนะครับ นี่น้ำเต้าหายไป นี่ผมเดินหามาพักหนึ่งละ ในที่สุดก็น่าจะเจอละเนี่ย ตรงข้างหน้าเรานี่นะครับ เราเดินเข้าไปเก็บเลยเนาะ ผมก็ลองยิงเล่นมาตั้ง ตั้งนาน เก็บเสร็จแล้วก็เดินหาใหม่เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสุ่มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผม เพิ่งเคยเล่น ของอันเนี้ย แมปเนี้ยครั้งแรกนะครับ ไม่เคยเล่นหลายรอบนะ ไม่รู้มันจะสุ่มหรือมันจะยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เราหาดูว่าไอ้ตรงตามโขดหินตามอะไรเดินอ้อมๆหา หามันก็จะขึ้นมาเองให้เรานะครับ เนี่ยเห็นไหมว่าเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย โห มันก็ไม่ยากเกินไปนะ เดินเดินหาไป ก็จะเจอเองนะครับ เดินหาต่อไปต่อ อ่า บางทีเนี่ยเห็นไหม มันชอบอยู่ตามเงา บางทีมันอาจจะหายาก ถ้าไม่สังเกตดีนะครับ เดินต่อไปหาต่อไป หวังว่าคงไม่นานเกินไป ผมใช้เวลาที่นี่นานมาก เห็นไหมครับ ตรงนี้มันหญ้า หญ้า ไอ้หญ้าตรงมันสีดำนี่นะฮะ ตรงนี้หายากนะ โอเค กี่อันแล้วเนี่ย น่าจะ ใกล้ครบแล้วนะฮะ น่าจะห้าแล้วเนาะ เริ่มนับเลย เนี่ยอยู่ที่เดิมนะฮะ กลับมาอยู่ที่เดิม ที่ ที่แรกของเราเนาะ ตรงนี้น่าจะครบแล้วล่ะ ผมจะลองเดินไปดูก่อนว่ามัน ได้เลยหรือเปล่านะฮะ ครบหกอันแล้ว ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เดินสลาเลย เอ้ย ไม่ได้วะ ทำไมวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่ อ้าว ได้ซะงั้นนะครับ เมื่อกี้ผมก็แบบเดินมาแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปนะฮะ ได้เฉยเลย คือ คือเราเก็บแล้ว คือเราเก็บของอันแล้วเนี่ย เราก็มารับนี่แหละ อาจจะทิ้งเวลาช่วงเวลาสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะข้ามวันหรืออะไรอย่างเงี้ย ถึงจะได้มา แล้วผมก็ได้มาแบบงงๆ <laughs> โอเค เตรียมอุปกรณ์แล้วก็เดินทางกันต่อนะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือ เมล็ดสับปะรด แล้วก็เมล็ดเลมอนนะครับ เราต้องใช้สองอย่างนี้ปลูกนะ เพื่อที่จะให้ quest นี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ลองเตรียมตัวไปนะ เอาแค่อย่างละหนึ่งพอนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำเตรียมปุ๋ยไปด้วย เผื่อว่ามันมีอะไรทำให้กำจัดแมลงหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะใช้เวลาสักวันสองวันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ไปต่อกันเลยนะฮะ เดินทางไปหาเกาะต่อไปกันนะครับ จะได้ไม่งงมาก นี่นะ ผมให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าตรงไหนคือตรงไหน บางทีอาจจะให้ดูก่อนหรือให้ดูหลัง ให้ดูแต่รอบไปแล้วกัน บางทีอาจจะลืมนะฮะ ว่าให้ดูหรือยังนะครับ ยังไงก็ค่อยๆทำตามไปแล้วกันนะฮะ มาถึงเรียบร้อย ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับ มาถึงก็มืดเหมือนเดิม แต่เรามีแคมป์ที่เราเคยสร้างไว้ตั้งแต่ก่อนโน้นนะฮะ ตั้งแต่กี่ปีแล้วไม่รู้นะ แต่มันก็ยังใช้ได้ดีนะ เราเตรียมเอาหัวอาหารนิดหน่อยแล้วก็นอนพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ว่าเราจะทำอะไร ทำยังไงนะฮะ ขั้นต้นก็เก็บพลังก่อน เพราะว่าเดินทางตอนกลางคืนนี่เราจะเสียได้เยอะ เพราะว่าไอ้เสื้อหนังจระเข้ของผมนี่มาโดนพังไปแล้ว หมดอายุ แล้วตอนนี้ก็หาไม่ได้เลยนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงกับมัน โอเค ได้แล้วก็เดินทางกันต่อเลยนะฮะ เก็บพวกผลไม้รากไม้ไปหน่อย เพราะว่าน้ำผมเริ่มหมดแล้วนะครับ เนี่ย เจออุ่นพอดีนะครับ เอาไปด้วย เผื่อว่าที่จะเอาไปใช้นะครับ ได้เมล็ดสับปะรดมาเพิ่มเฉยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ได้ใช้หรอก เราใช้แค่อันเดียวนะครับ โอเค มาถึงแล้ว นี่นะฮะ คือที่ที่เราต้องมาปลูกสับปะรดนะครับ ดูตรงข้างใต้ มันจะเห็นว่ามีที่ปลูกใช่ไหม นี่ตรงนี้นะฮะ คือที่ปลูกอันใหญ่คือเมลอน อันเล็กคือสับปะรดนะครับ เราปลูกเลยนะฮะ เตรียมดินก่อน เตรียมดินก่อน เตรียมดินไว้สำหรับปลูกนะครับ ปลูกเลยก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ โอเค ใส่เข้าไป อ่า เรียบร้อยนะครับ ปลูกเลยนะฮะ ผมปลูกข้างบนนี้กัน ปลูกข้างล่างก็น่าจะได้นะผมว่านะ ผมปลูกใกล้ๆแล้วกันเนาะ เป็นเมลอนนะครับ รดน้ำ เตรียมน้ำมาด้วยนะ อย่าลืมนะครับ อุปกรณ์นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสับปะรดนะครับ พีนัทนะฮะ โอเค ปลูกเรียบร้อย ทีนี้ก็คงต้องรอนะครับ ต้องมาดูเรื่อยๆนะฮะ หวังว่าคงไม่ลืมอัดคลิปตรงนี้อีกนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะผ่านไปสักวันสองวันก็มาดูเรื่อยๆนะครับ ผ่านมาอีกวันหนึ่งนะฮะ วันนี้มีให้ใส่ปุ๋ยเว้ย แต่ยังไม่ได้นะครับ ไม่ได้แฮะวันนี้ อ่า วันใหม่อีกแล้วนะฮะ ไปดูซิว่าวันนี้จะได้ไหม โอ้วันนี้มีให้กำจัดแมลงอุ้ยได้ด้วย โอเคเราดูแลไปเรื่อยเราก็ได้เองนะครับใช้เวลาสามวันนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นไม้ยังไม่เกิดเลยมีสับปะรดเกิดมานิดหน่อยนะครับ โอเคได้แล้ว อันนี้อันสุดท้ายนะครับได้มาทั้งหมดเจ็ดลูกเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปแล้วก็จะไปที่ ผสมน้ำเต้ากันนะครับตรงนั้นนี่จะเป็นอยู่ช่วงเกาะกลางๆเนาะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับก็ นี่เลยนะฮะ เตรียมตัวมาก็พอนะครับนี่คือที่ที่เราจะมาผสมเต้ากันนะฮะเป็นน้ำเต้าสายรุ้งนะครับ เอ้ยเคมา อะไรวะนั่น ได้มาแล้วแต่ไอเคมาพอดี ไอ้ยะโอ้โห มันแกล้งกันจะชัดเลยนะครับอย่างนี้ มาสิครับ ก็มาสิครับเรียบร้อยนะครับได้น้ำเต้ามาแล้ว นะครับดูว่าน้ำเต้าทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคเก็บมาเรียบร้อยทำให้กระเป๋าของเราสามารถจุเพิ่มได้อีกนะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ที่เกาะอื่นได้ด้วยหรือเปล่านะฮะแต่เท่าที่ดูนี้ก็น่าจะใช้ได้แค่เกาะนี้เนาะ ก็ทำให้เราสามารถจุของเพิ่มได้นะครับนี่คือรางวัลของเกาะนี้นะ อ่า แล้วทีนี้ ก็ถือว่าไม่มีอะไรแล้วนะฮะทุกอย่างโอเคเรียบร้อย ภารกิจที่ค้างคามานานแสนนานนะครับใช้เวลาหลายปีทั้งที่มีเวลาเล่นแล้วก็เอาแครอทที่ได้มาไปซื้อเกาะด้วยนะครับทำให้เราสำเร็จแล้วด้วยดีนะครับยินดีด้วยนะฮะผมก็ผ่านด่านนี้ในที่สุดนะฮะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อไปเราก็จะไปเก็บแครอทเพื่อให้ได้เก้าร้อยนะฮะเพื่อจะซื้อแมปต่อไปนะครับ นี่เลยนะ ผมจะรีบเก็บให้ไวที่สุดแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ผจญภัยในแมปต่อไปด้วยกันนะฮะเอาละฮะสำหรับ part นี้นะฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกการรับชมนะฮะขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะสำหรับทุกการติดตามนะฮะสุดท้ายนี้นะฮะผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ